สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพร่วมกับคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและภาคีเครือข่าย จัดการประชุมวิชาการภัยคุกคามทางออนไลน์ สถานการณ์ผลกระทบและแนวทางรับมือค่ะ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพร่วมกับคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและภาคีเครือข่าย จัดการประชุมวิชาการโครงการศึกษาสถานการณ์ภัยคุกคามทางออนไลน์ เรื่องภัยคุกคามทางออนไลน์ สถานการณ์ผลกระทบและแนวทางรับมือ โดยมีนายวิเชษฐ์พิชัยรัตน์ กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพกล่าวเปิดงาน และรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์นวลน้อยตีรัตน์ คณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย หัวหน้าโครงการศึกษาสถานการณ์ภัยคุกคามทางออนไลน์ นำเสนอในหัวข้อสถานการณ์การถูกหลอกลวงผ่านช่องทางออนไลน์ในประเทศไทย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากการสำรวจสถานการณ์การถูกหลอกลวงผ่านช่องทางออนไลน์ของประชากรไทยอายุ สิบห้าถึงเจ็ดสิบเก้า ปี ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวม หกพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ตัวอย่างจาก ยี่สิบสี่ จังหวัด พบว่าคนไทยกว่า สามสิบหก ล้านคน ในจำนวนนี้เกินครึ่งตกเป็นผู้เสียหายโดยคน Gen Y เป็นกลุ่มถูกหลอกที่มีจำนวนผู้เสียหายมากที่สุด และมีมูลค่าความเสียหายมากที่สุด สำหรับประเภทการหลอกลวงที่พบจำนวนผู้เสียหายและมูลค่าความเสียหายมากที่สุด อยู่ในกลุ่มซื้อสินค้าออนไลน์ และหลอกให้ลงทุน ลำดับถัดมาคือหลอกรับสมัครงาน ให้ทำงานออนไลน์ และทำภารกิจออนไลน์ หลอกว่ามีพัสดุตกค้าง หลอกว่าเป็นคนรู้จักโดยปลอมหรือแฮ็กบัญชี หลอกว่าคนรู้จักกำลังมีปัญหา หลอกให้กู้และแอปเงินกู้ผิดกฎหมาย หลอกเรียกเก็บเงินและอ้างว่าค้างจ่ายค่าบริการต่างๆ และหลอกให้รักออนไลน์ ทั้งนี้การประชุมดังกล่าวจึงเป็นการหาแนวทางป้องกันและรับมือกับภัยออนไลน์ อีกทั้งเป็นการเผยแพร่องค์ความรู้ที่ได้จากงานวิจัย พร้อมสนับสนุนให้มีการจัดทำมาตรการนโยบายกฎหมายหรือกลไกการกำกับดูแลที่เหมาะสมต่อไป
สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสรสนะครับก็มีบทบาทสำคัญในการที่จะปกป้องเด็กและเยาวชน ผู้สูงอายุและกลุ่มเปราะบางทุกวัยนะครับ มีการทำงานสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพทั้งด้าน ปัจจัยเสี่ยงสุขภาพและปัจจัยเสี่ยงสังคมนะครับเรื่องของการพนันออนไลน์เรื่องของการพนันก็ถือว่าเป็นประเด็นหนึ่งที่เป็นความเสี่ยงทางสังคมที่มีผลกระทบต่อเด็กและเยาวชนนะครับและหนึ่งในงานนั้นก็คือเรื่องของการศึกษาการหาองค์ความรู้นะครับเพื่อที่จะนำมาใช้ในการขับเคลื่อนในเชิงนโยบายและก็การขับเคลื่อนในการรณรงค์ต่างๆซึ่งศูนย์ศึกษาปัญหาการพนันคณะเศรษฐศาสตร์จุฬานั้นก็มีการดำเนินการเรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นการจัดงานวันนี้ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมที่น่าสนใจนะครับเนื่องจากว่าปัจจุบันนั้นภัยออนไลน์การหลอกลวงทางออนไลน์นั้นมีความรุนแรงมากขึ้นนะครับตัวเลขต่างๆก็ได้สะท้อนออกมาอย่างชัดเจนจากคดีความต่างๆหรือการรับเรื่องราวการแจ้งความนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่มีการนำงานวิจัยต่างๆมานำเสนอวันนี้จึงมีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับและขณะเดียวกันนั้นนะครับในส่วนของการนำข้อมูลเหล่านี้ไปเผยแพร่ให้สังคมได้รับรู้เนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นวัตถุประสงค์สำคัญอันหนึ่งนะครับที่จะสร้างความตระหนักสร้าง awareness ให้กับคนทุกกลุ่มในสังคมอย่างน้อยๆก็คือเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเด็กและเยาวชนให้กับผู้สูงอายุจะได้ไม่ถูกหลอกลวงออนไลน์แต่นอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับงานวิจัยเหล่านี้ที่จะนำเสนอนั้นก็จะเป็นประโยชน์ในการนำไปใช้ในการที่จะผลักดันในการขับเคลื่อนในเชิงนโยบายเพราะว่าในแง่ของมาตรการของรัฐหลายหลายเรื่องนะครับที่ออกมานั้นแน่นอนไม่มีความสมบูรณ์อาจจะมีช่องโหว่ช่องว่างเพราะฉะนั้นงานวิจัยเหล่านี้ก็จะใช้ประโยชน์ในแง่ของการขับเคลื่อนนโยบายหรือนำไปใช้ในการขับเคลื่อนกฎหมายในอนาคตได้ครับ
ประเทศไทยเนี่ยมันมีปัญหาของการหลุดรั่วของข้อมูลส่วนบุคคลเยอะ ที่สามารถเข้าไปซื้อได้ใน dark web อะไรทั้งหลายเนี่ยนะคะหรือแม้ในธุรกิจเองเนี่ยถ้าทำหลุดหลุดออกไปแล้วก็จะไม่ก็จะปิดลับไม่ยอมบอกใครอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นมันถึงได้สะท้อนผ่านตัวเลขที่ถูกเข้าถึงได้ง่ายเนี่ยนะคะก็คือสามสิบหกล้านนะที่ถูกเข้าถึงได้เนี่ยนะคะมีช่องทางซึ่งก็จะมีหลายรูปแบบ call center เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้น call center เอส เอ็ม เอส พวกนี้เป็นส่วนหนึ่งนะคะมันยังมีช่องทางอื่นๆอีกที่ผ่านทางออนไลน์ผ่านทางอินเทอร์เน็ตโดยเฉพาะอย่างยิ่งบางทีมันก็ตรงไปตรงมาเราก็ไม่รู้ว่าเออเราก็ไม่ได้รู้ก็คือเรื่องการหลอกให้ลงทุนต่างๆเราก็สามารถพบเห็นได้ในอินเทอร์เน็ตใช่ไหมคะที่ชักชวนให้ลงทุนอะไรทั้งหลายและอาจจะมีเขาก็จะหาคนที่เป็นอะไรคะหน้าม้าหรืออินฟลูเอนเซอร์มาพูดสักจำนวนหนึ่งว่าเนี่ยได้ทำเออได้เข้ามาลงทุนแล้วได้ผลประโยชน์อะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะเออซึ่งคนไทยมีลักษณะอย่างหนึ่งนะคะพอได้ข้อความได้อะไรเนี่ยก็มักจะแชร์โดยไม่ได้ดู นะคะแล้วก็หลงเข้าไปหลงเข้าไปสู่กระบวนการเพราะคิดว่าเป็นเรื่องจริง นะคะเพราะคิดว่าเป็นเรื่องจริงเขาได้ผลตอบแทนอย่างนี้หรือแชร์ลูกโซ่อื่นๆเยอะแยะเลยอีกอันหนึ่งที่ตัวเลขก็มาพอสมควรนะคะก็คือเรื่องของการหลอกให้เออเนี่ยค่ะหลอกไปทำงาน แล้วก็นะคะหลอกไปทำงานแล้วก็ให้โอนเงินเพื่อที่จะไปมัดจำไปนู่นนี่ก่อนที่จะเริ่มอะไรพวกนี้ก็จะมีมูลค่าความเสียหายเยอะอยู่นะคะอะไรก็ตามเนี่ยนะคะประเด็นที่สำคัญก็คือว่าเออเมื่อเราดูเรื่องที่ว่าเออเพราะอะไรเนี่ยนะคะเขาเออคนไทยเนี่ยถูกเข้าอะไรฮะถูก มิจฉาชีพเข้าถึงตัวได้ง่ายนะคะแล้วเนี่ย เออเปอร์เซ็นต์ของการที่ ตกเป็นผู้เสียหายเนี่ยมันสูงมากนะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยนะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้มันก็จะสะท้อนให้เห็นว่าเราอาจจะต้องมีการออกแบบมีมีการสร้างความรับรู้มากกว่านี้มากกว่านี้นะคะให้ว่าเออจริงๆเขาก็ต้องมีความเท่าทันเรื่องพวกนี้มากขึ้นนะคะนั่นนั่นเป็นประเด็นซึ่งเอ่อซึ่งมีความสำคัญเป็นพื้นฐานแต่ว่ามันคงจะต้องมีการทำระบบหรือทำอะไรที่ที่เอ่อมากขึ้นเพื่อกรองบ้างนะคะเพราะฉะนั้นก็มีเรื่องที่จะต้องทำอีกเยอะนะคะ